ขุนคลังคนใหม่นะคะคุณพิชัยชุณหวชิระนะคะซึ่งหลายคนบอกว่ารับเผือกร้อนมาจากนายกเศรษฐาที่ตอนนั้นควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังหรือเปล่ามีหลายวาระทีเดียวที่ต้องดำเนินการท่ามกลางความท้าทายที่เกิดขึ้นนะคะเดี๋ยวเราจะไปเช็คอุณหภูมินะคะว่าตอนนี้ในส่วนของคลังมีอะไรต้องตามกันบ้างนะคะในช่วงนี้
อืม อืม
Economic Focus ค่ะ อยู่กับคุณศิริกัญญา ตันสกุลนะคะสสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลสวัสดีค่ะคุณไหมคะ
คุณหมายสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณวิทย์คุณเฟิร์นค่ะ
ค่ะ
ครับคุณหมายครับตอนนี้ปรับครม.ไปแล้วนะครับเรามีรัฐมนตรีคลังคนใหม่แล้วเราก็มีรัฐมนตรีช่วยคลังอีก3คนด้วยกันนะครับการขยับตัวรัฐมนตรีและรัฐมนตรีช่วยในเวลานี้คุณหมายมองว่าจะทำให้โฟกัสและทิศทางการทำงานรัฐบาลในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจแตกต่างไปจากเดิมยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็อย่างแรกเนี่ยข้อดีก็คือว่าตอนนี้เรามีรัฐมนตรีคลังที่ทำงาน full time นะคะ ปกติแล้วเนี่ยที่นายกรัฐมนตรีต้องควบรัฐมนตรีคลังด้วยเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันก็ต้องแบ่งเวลานะคะทั้งที่เป็นนายกรัฐมนตรีทั้งต้องเป็นเซลแมนประเทศด้วย
อืม อืม
แล้วก็ต้องเป็นรัฐมนตรีคลังด้วยฉันคิดว่าก็ถ้าไม่ได้มีเวลามากมาโฟกัสงานที่คลังเนี่ยก็อาจจะไม่สามารถที่จะดำเนินการโครงการอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการคลังได้อย่างเต็มที่หรือว่า ได้มีเวลาในการดูลงรายละเอียดในเรื่องของปัญหาทางการคลังของประเทศด้วย อันนี้ก็เป็นข้อดีข้อแรก ข้อที่2ก็คือว่าปกติแล้วรัฐมนตรีคลังเนี่ยต้องเป็นคนที่เรียกได้ว่าคอยตักเตือนให้คำแนะนำนายกรัฐมนตรีนะก็เรียกได้ว่าเป็นคนที่คอยถ่วงดุลคอยให้คำแนะนำกระตุกแขนเสื้อพูดง่ายๆเวลาที่นายกรัฐมนตรีเนี่ย น่าจะเป็นคนที่คอยพิจารณาโปรเจกต์ใหญ่ๆหรือเสนอโปรเจกต์ใหญ่ๆให้ครม.ทำเนี่ยแล้วอาจจะมีผลกระทบทางการคลังต่างๆเนี่ยทางรัฐมนตรีคลังควรจะต้องเป็นคนที่คอยให้คำแนะนำนะคะแต่ถ้าเป็นคนคนเดียวกันแล้วเนี่ย ก็จะไม่มีใครคอยเตือนใครนะคะในการที่จะทำโครงการต่างๆหรือว่าดำเนินนโยบายต่างๆอันนี้ก็เป็นข้อดีที่มีรัฐมนตรีคลังอีกท่านหนึ่งนะคะแล้วก็ควบตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจด้วยก็น่าจะเป็นคนที่ให้คำแนะนำกับนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งหรือว่าคอยถ่วงดุล แล้วก็ให้คำแนะนำได้อันนี้ก็เป็นข้อดีนะคะ ข้อที่พึงระวังแล้วกันเนื่องจากว่า ทั้ง4ท่านที่เป็นรัฐมนตรีคลังเนี่ย2ท่านก็เป็นคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ
อืม
เราก็คงจะ ยังไม่สามารถที่จะ วิพากษ์วิจารณ์การทำงานอะไรได้สักเท่าไหร่เพียงแต่ว่า ข้อที่พึงกังวลข้อแรกนี่ก็คือว่า 4 คนนะคะที่รัฐมนตรีคลัง 4 คนนี้น่าจะเยอะที่สุดเท่าที่เคยมีการ <laughs> เคย
อืม
มีในประวัติศาสตร์ของเศรษฐกิจไทยนะคะค่อนข้างที่จะแน่นนิดนึงเพราะว่าข้อจริงแล้วที่เป็นหน่วยงานระดับกรมในกระทรวงการคลังเนี่ยก็มีอยู่ประมาณ7กรมด้วยกันนะคะก็จะเป็นกรมพวกจัดเก็บรายได้มี
อืมอืม
ที่ต้องกำกับดูแลรัฐวิสาหกิจนะแล้วก็อาจจะมีหน่วยงานอื่นๆอย่างเช่นพวกธนาคารเฉพาะกิจของรัฐต่างๆนะคะไม่ว่าเป็นธกส.ออมสิน อาคารสงเคราะห์บสย.อะไรต่างๆเนี่ยก็คงต้องแบ่งงานกันนะคะแต่ว่า จากเดิมเนี่ยมันก็มีความน่าสนใจตรงที่ตอนที่คุณเศรษฐาเป็นรัฐมนตรีคลังเนี่ย กรมจัดเก็บต่างๆเนี่ยถูกแยกออกไปให้กับรัฐมนตรีทั้ง3ท่าน
อืม
อืม
นะคะอย่างเช่น กรมศุลกากรเนี่ยนายกรัฐมนตรีเอาไว้เองกับตัวนะคะ
ค่ะ
อืม
ส่วนกรมสรรพากรเนี่ยให้คุณจุลพันธ์แล้วก็สรรพสามิตเนี่ยอยู่ที่คุณกฤษดานะคะซึ่งปกติแล้วเนี่ยเท่าที่ดิฉันเคยตรวจสอบมาเนี่ยก็คือทุกยุคทุกสมัยเนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลังจะเป็นคนดูแลกรมจัดเก็บด้วยตัวเองทั้ง3กรม
อืม อ๋อ
อืม
เนาะไม่มีการแยกแบ่งแบบนี้นะคะรอบนี้ก็ต้องมาดูว่าพอเขาจะแบ่งหน้าที่กันใหม่เนี่ยเขาจะยังคง การแบ่งงานแบบเดิมไว้หรือไม่หรือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ
อืม
แล้วก็ย้ายพวกกรมจัดเก็บมาไว้กับตัวรัฐมนตรีคลัง
ค่ะ
อีกคุณสมบัติหนึ่งของคุณพิชัยเนี่ยที่น่าจะไปคุมกรมที่สำคัญก็คือว่าถ้าเราดูประวัติแกนอกจากจะเป็น บอร์ดของบริษัทมหาชนหลายๆบริษัทมาก่อนแล้วเนี่ยถ้าเราไปดูรายชื่อบริษัทมหาชนเหล่านั้นเนี่ยก็จะเป็นบริษัทที่เรียกได้ว่าคลังเป็นผู้ถือหุ้นนะคะเป็นส่วนใหญ่รวมถึงเป็นรัฐวิสาหกิจด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นปตท.นะคะบางจากไทยออยล์ต่างๆเนี่ยก็คือเป็นที่คลังเนี่ยมีหุ้นทั้งนั้นเลยนะคะดังนั้นเนี่ยแน่นอนว่า
อืม
กรมที่แกน่าจะต้องไปกำกับดูแลก็คือสำนักรัฐนะคะก็คือสำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจ
อ๋อสคร
นะคะตรงนี้น่าจะอยู่แน่นอนรวมถึงสำนักงานเศรษฐกิจการคลังซึ่งปกติแล้วเนี่ยก็น่าจะอยู่กับทาง รัฐมนตรีคลังนะคะ
ค่ะ
ก็ต้องดูตอนแบ่งงานกันอีกทีหนึ่งนะคะ
ค่ะค่ะ
รวมไปถึงในฐานะรองนายกรัฐมนตรีเนี่ยทางด้านเศรษฐกิจนะคะก็จะมีอีกหลายคณะกรรมการสำคัญ
ค่ะ อือฮึ
ที่ จะต้องเข้าไปเป็นประธานหรือรองประธานตามการมอบหน้าที่มอบอำนาจของนายกรัฐมนตรีนะคะไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
บอร์ด BOI บอร์ด EEC นะคะ
อืม
หรือว่าบอร์ดอย่างนโยบายการเงินการคลังแห่งรัฐนะคะซึ่งณวันนี้เนี่ยทั้ง3บอร์ดนี้ที่มีส่วนสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจเนี่ยนายกรัฐมนตรีนั่งเป็นประธานหมดเลยแล้วก็รองนายกคนก่อนหน้าก็คือคุณปานปรีเนี่ยก็จะนั่งเป็นรองประธานเดี๋ยวเราก็จะต้องมาดูกันว่า
อืม ค่ะ
จะแบ่งงานกันยังไงจะมอบให้กับทางรองนายกให้ไปนั่งเป็นประธานเลยไหมนะคะหรือว่า ทางนายกรัฐมนตรียังจะคงนั่งเองต่อว่าก็มีส่วนสำคัญในการ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ที่จะพัฒนาเศรษฐกิจเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะคุณใหม่คะถ้ามองแบบนี้สิ่งที่เรากำลังตามกันคือส่งออกมีนาก็ติดลบไปกว่า
อืม
10% Digital Wallet ก็ไม่รู้จะยังไงไตรมาส
<chuckles>
4 นี้ไหมหรือแม้แต่เศรษฐกิจไทยที่ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าอาจจะทรงไม่ค่อยดีมากนักเมื่อเทียบกับเพื่อนบ้านเนี่ยนะคะมองว่าโจทย์ที่ได้รับกับสิ่งที่เราเห็นหน้าตาขุนคลังฟูลทีมแบบนี้เนี่ย
อืมอืมอืม อืมอืม
น่าจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจในระยะต่อไปของประเทศไทยได้มากน้อยแค่ไหนคะ
ก็ยังเป็นที่น่ากังวลนะคะว่า จะกลายเป็น ปัญหาหรือไม่นะคะเพราะว่า เมื่อตอนต้นเนี่ยก็คุณวิทย์ก็ได้เกริ่นว่านี่มันคือเผือกร้อนชัดๆซึ่งดิฉันก็เห็นด้วยว่าการที่มาเป็นรัฐมนตรีคลังตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเผือกร้อนมากๆแต่ว่าหน้าตาของ รัฐมนตรีทั้ง4คนเนี่ยดิฉันไม่มั่นใจว่าแต่ละคนเนี่ยมี mission อะไรที่ทางนายกเนี่ยมอบหมายจะมาให้ทำยกเว้นคุณเผ่าภูมิถูกไหมคะเพราะว่าคุณเผ่าภูมิเนี่ยเนื่องจากว่าแกเป็นตัวตั้งตัวตีเป็นคนที่ขับเคลื่อน
อืม
Digital Wallet มาตั้งแต่สมัยก่อนเลือกตั้งด้วยซ้ำไปตอนนี้เนี่ยก็คงจะเข้ามาดู Digital Wallet เต็มตัวนะคะซึ่งแต่คนที่เหลือเนี่ยดิฉันยังมองไม่ค่อยชัดว่าจะถูกมอบหมายให้ทำในเรื่องอะไรซึ่งแน่นอนว่ามันมีปัญหาในเศรษฐกิจที่เป็นระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวที่จำเป็นที่ต้องแก้ไขเป็นจำนวนมากใช่ไหมคะ ส่งออกติดลบสำหรับเดือนมีนาเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของฐานสูงนะแล้วก็
อืม
อืมอืม
เป็นเรื่องของฤดูกาลเป็นส่วนใหญ่แต่ว่าปัญหาที่ทุกคนตอนนี้พูดเป็นเสียงเดียวกันแล้วว่าจำเป็นที่จะต้องเริ่มทำตอนนี้ก็คือปัญหาในเรื่องของเชิงโครงสร้าง
อืม
นะคะที่จะต้องมีการปรับเปลี่ยนต่างๆของโครงสร้างทางเศรษฐกิจเพื่อที่จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยยังโตต่อได้ไม่ใช่แค่การกระตุ้นระยะสั้นอย่างเดียวนะคะจริงๆแล้วนายกรัฐมนตรีมีการแถลงเรื่องIgnite Thailand 8 Pillar ที่จะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยเดินหน้าต่อ ได้เนาะ แต่ว่ามันไม่ค่อยปังเท่าไหร่ <laughs> คนอาจจะจำไม่ค่อยได้อย่างเช่นเรื่อง Tourist Hub Medical Hub Agriculture and Food Hub Aviation Hub อะไรต่างๆเนี่ยอันนี้เนี่ยดิฉันก็คิดว่าก็น่าจะต้องอยู่ใน การดูแลของรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายเศรษฐกิจแน่นอนที่จะต้องลงมาขับเคลื่อนในส่วนนี้นะคะรวมไปถึงกลไกของการที่จะดึงดูดนักลงทุนเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ตัว BOI แล้วแน่ๆยกตัวอย่างเช่น
อืม
Microsoft ที่เมื่อวันก่อนนี่เพิ่งเปิดตัวอย่างอลังการว่าจะเข้ามา
อืมอืมครับ
ทำ Data Center ในประเทศไทยเนี่ยเขามีเงื่อนไขอย่างน้อย2เรื่อง เรื่องแรกก็คือเรื่องของ Cloud First Policy นะคะก็คือว่าต้องหน่วยงานรัฐเนี่ยนะคะจะต้องมาใช้ตัว
อืม
Public Cloud ตัวนี้นะคะซึ่งอันนี้ทางรัฐมนตรีดิจิทัลเนี่ยก็ประกาศเป็นนโยบายแล้วแต่ว่าพอเราลงไปดูในแต่ละหน่วยงานเนี่ยยังไม่ได้มีการขยับเขยื้อนตัวสักเท่าไหร่ต้องติดตามต่อในปีงบประมาณ
อืม
2568 ว่าหน่วยงานต่างๆเนี่ยจะย้ายมาใช้ Public Cloud เพิ่มขึ้นหรือไม่ เพราะปัจจุบันเนี่ยต่างคนต่างมีต่างคนต่างใช้นะคะ มีเซิร์ฟเวอร์ ของตัวเองมี Cloud ของภาครัฐชื่อ GDCC อยู่แล้ว แล้วก็มีการจัดซื้อนะคะในเรื่องของตัวเซิร์ฟเวอร์ของตัวเองเนี่ยเป็น เรื่องปกติกันมาก ก็ต้องมาดูว่า
ค่ะ
68 เนี่ย Cloud First Policy เนี่ยจะเดินหน้าไปถึงไหน
ครับ
นะคะซึ่งในฐานะรัฐมนตรีนายกรองนายกด้านเศรษฐกิจที่ไม่ใช่มีแค่
อืม
Data Center ที่เดียวที่จะเข้ามาตั้งเนี่ยก็ต้องคอยกำกับให้องค์คาพยพต่างๆเนี่ยเดินหน้าไปในทิศทางเดียวกันนะคะ
ครับ
ประเด็นที่2ที่ Microsoft ต้องการก็คือเรื่องของ
อืม
renewable energy นะคะ
อือ
อือฮึ
เขาต้องการ
ฮึ
RE 100นะคะ เขาต้องการให้
อือฮึ
Data Center ของเขาเนี่ยมีไฟฟ้าใช้ที่เป็นไฟฟ้าพลังงานทดแทน 100% นะคะ
หมุนเวียนอืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางฝั่งไทยเองเนี่ย ก็รับมาแต่ว่ายังไม่ได้มีรูปธรรมของการที่จะดำเนินการนะคะ ก่อนหน้านี้มีการพูดถึงกันเรื่องของ utility green tariff ก็คือว่าให้มันเป็น สามารถที่จะใช้เครดิตของบริษัทที่ทำ พลังงานทดแทนมาใช้แทนได้
อ๋อ
แต่ว่าของจริงไม่ได้ใช้ที่เป็น renewable energy
ครับ อืม
แต่ว่าพอไปดูในรายละเอียดแล้วเนี่ยอาจจะไม่ใช่มาตรฐานที่บริษัท ข้ามชาติที่เป็น tech firm ใหญ่ๆเนี่ยเขาจะรับได้รวมไปถึงมาตรฐานของ
ครับ
EU ด้วยซ้ำไปนะคะ
ค่ะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้อง เดินไปข้างหน้าแล้วต้องทำแล้วก็ต้องใช้แรงในการขับเคลื่อนจากรองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจเนี่ยก็คือการที่เราต้องเริ่มเปิดเสรี
อืม
ในการซื้อขายไฟฟ้านะคะอาจจะไม่ได้เริ่มทั้ง
ครับ
100% แต่ว่าจะต้องเริ่มบางส่วนและให้มีการซื้อขายโดยตรงหรือว่า
ค่ะ
เราจะเรียกกันว่าเป็น direct PPA นะคะเป็นสัญญาซื้อขายไฟฟ้าโดยตรง
ครับ
ระหว่างบริษัทเอกชนที่ต้องการใช้พลังงานทดแทน 100% กับ ผู้ขายไฟที่อาจจะไม่ใช่เพียงแค่กฟผ.แต่ว่าผลิตพลังงานทดแทนอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
ครับ อืม
อันนี้ก็ต้องใช้แรงขับเคลื่อน ระดับหนึ่งแล้วก็ข้ามหน่วยงานเช่นเดียวกันและยังเป็นหน่วยงานที่รองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจยังคงเป็นต้องเป็นผู้ขับเคลื่อนอยู่นะคะก็คือต้องไปดูกระทรวงพลังงานให้ทำตามแผนนี้ให้ได้ไม่อย่างนั้นเนี่ย แน่นอนว่าเขาประกาศแล้วแต่ว่าถ้าองค์ประกอบต่างๆมันยังคงไม่ได้เป็นไปตามแผนเนี่ยนะคะแผนของการเริ่มลงทุนเนี่ยก็อาจจะต้องชะลอออกไป
ครับ
ค่ะ
เรื่อยๆเช่นเดียวกันนะคะ
คุณหมายครับ ครับ
ค่ะ
ครับคุณหมายผมขอถามเพิ่มเติมอย่างนี้รัฐบาลเองมีโครงการเรือธงน่าจะมีเรืออยู่หลายลำพอสมควรมองว่าทีมใหม่นี้จะสามารถขับเคลื่อนได้แค่ไหนและท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่ท้าทายทุกอย่างค่าเงินก็อ่อนส่งออกก็ไม่ดีน่าจะสามารถที่จะปฏิบัติงานได้ดีมากน้อยขนาดไหนจากมุมมองของคุณหมายครับ
อืม
ความ ยังอยู่ในภาวะที่ยังต้อง wait and see ค่ะ ยังต้องรอดูก่อนนะคะ
อ่าฮะ
เพราะอย่างที่บอกว่า mission ไม่เคลียร์ว่าแต่ละคนเข้ามา
ค่ะ
อืม
ทำอะไร แต่ว่าปัญหานี่เคลียร์มาก
ค่ะ
challenge นี่เคลียร์มาก
อืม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 
นะคะว่าต้องเจอกับอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย challenge ของทางด้านการคลังเองเนี่ยก็น่ากลัวไม่แพ้กันนะคะ
อืม
อืม
หลังจากที่จะต้องมีโครงการ Digital Wallet เนี่ย ทำให้ ตัวขับเคลื่อนทางการคลังเนี่ยที่จะต้องมาทำหน้าที่ในการที่จะช่วยพยุงเศรษฐกิจเนี่ยก็จะแทบจะหมดบทบาทไปได้เลย เนื่องจากว่าการทำ Digital Wallet นี่มันใช้งบประมาณจำนวนมาก แล้วก็ทำให้พื้นที่ทางงบประมาณเนี่ยมันแทบจะไม่เหลือแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยมันจะทำให้บทบาทของคลังในการที่จะเดินหน้าขับเคลื่อนเศรษฐกิจเนี่ยมีอย่างจำกัดมากๆนะคะ
ค่ะค่ะ
ในช่วง 4 ปีข้างหน้า
อือฮึ
ดังนั้นเนี่ย ต้องให้ทางรัฐมนตรีช่วยคนอื่นๆ ถ้าจะต้องดูแลในเรื่องของกรมการจัดเก็บเนี่ย น่าจะต้องกลับมาดูแล้วว่าจำเป็นที่จะต้องมีการขยายฐานรายได้ของรัฐบาลอย่างไรบ้างนะคะอันนี้เป็นเรื่องที่
อ่า
ต้องบอกว่าไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้แล้วเนื่องจากว่าคุณพาตัวเองเข้าไปอยู่ณจุดนั้นเองวันก่อนเนี่ยได้มีการพูดคุยกับทางสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะคะในเรื่องของภาระดอกเบี้ยที่จะเกิดขึ้นในอนาคตที่มันจะต้องเกิน
อืมอืม ค่ะ ค่ะ
10% ของรายได้นะคะอย่างที่มีการพูดกันว่าสำหรับบริษัทจัดอันดับเครดิตเรตติ้งเนี่ยรายได้รัฐบาลถ้าภาระดอกเบี้ยเนี่ยมันเกิน
อ่าฮะ
10% เนี่ย หรือเกิน 11% สำหรับบางเจ้าเนี่ยก็คือมีแนวโน้มที่อาจจะต้องถูกหั่นอันดับของเครดิตเรตติ้งได้นะคะดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญแล้วทางคลังเองเนี่ยก็ยอมรับเองว่าจำเป็นที่จะต้องมีการ มองหาตัวรายได้ของรัฐบาลตัวใหม่ๆเพื่อที่จะทำให้
อืม ค่ะ ค่ะ
สัดส่วนของ ดอกเบี้ยตรงนี้เนี่ยมันไม่สูงเกินไปเนี่ยเป็นหน้าที่คลังโดยตรงนะคะเรื่องที่จะใช้กลไกทางการคลังในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจเนี่ยจะไปต่อไม่ได้ถ้าไม่ได้แก้ปัญหาณจุดนี้ก่อน
อืม เข้าใจค่ะคุณไหมคะถามทิ้งท้ายสั้นๆตรงนี้นะคะถ้าวันนี้คุณไหมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังจำเป็นเร่งด่วนที่สุดคืออะไรคะ
อืม อืม
จำเป็นเร่งด่วนที่สุดตอนนี้นะคะคิดว่าเป็นเรื่องของการค่าครองชีพนะคะบรรเทาปัญหาให้กับประชาชนได้แล้วนะคะตอนนี้เนี่ยมาตรการต่างๆในการที่จะ ช่วยเหลือค่าครองชีพกับประชาชนเนี่ยทยอยที่จะหมดอายุอันนี้เร่งด่วนที่สุดเท่าที่
อืม
เห็นมานะคะแล้วก็ยังดูว่ารัฐบาลยังรีรอว่าทำยังไงต่อมาตรการในการพยุงราคาน้ำมันเบนซินหมดไปแล้วน้ำมันดีเซลก็กำลังทยอยขึ้นนะคะค่าไฟก็ หมดไปแล้วนะคะดังนั้นเนี่ย ภาวะเร่งด่วนตอนนี้เนี่ยก็คือว่าต้องมีมาตรการที่จะช่วยทำให้ค่าครองชีพลดลงซึ่งอาจจะไม่ทำหว่านแหแบบเดิมไม่ได้ลดภาษีสรรพสามิตแบบเดิมไม่ได้แล้วเพราะว่าหลุดเป้าไป 20,000 กว่าล้านแล้วนะคะสำหรับการจัดเก็บภาษีสรรพสามิตดังนั้นเนี่ยต้องมี ตัวฟังก์ชันของมาตรการตัวใหม่ๆเข้ามาในการช่วยลดค่าครองชีพของประชาชนแต่
เช่นอะไรบ้างคะคุณไหมที่บอกว่าทำเหมือนเดิมไม่ได้แต่ว่าควรจะทำแบบใหม่
ก็คือหลายๆประเทศที่เจอปัญหาแบบนี้นะคะถ้าในเรื่องระยะยาวก็คงต้องทำในเรื่องของปรับโครงสร้างราคาพลังงานแต่ว่า
อืม
อืม
เฉพาะเนี่ยหลายๆประเทศที่ใช้อยู่ตอนนี้ก็คือว่าเป็นการให้เงินอุดหนุนช่วยเหลือค่าครองชีพไปเลยนะคะเป็น
อืม
allowance สำหรับ แต่ละบุคคลไปเลยนะคะเป็นสำหรับแต่ละคนอาจจะโฟกัสเฉพาะคนที่มีรายได้น้อยก็ได้ถ้าคลังนี่มันมีจำกัดจริงๆแต่ว่าไม่ใช่เป็นการหว่านแหให้กับทุกดีเซลทุกบาทนะคะหรือว่าพุ่งเป้าไปที่ตัวบริษัทที่ทำหน้าที่ขนส่งที่จะได้ในการอุดหนุนเป็นพิเศษสำหรับตัว
อืม ค่ะ ค่ะ
ราคาน้ำมันต่างๆที่ใช้แบบนี้ค่ะ
ค่ะ
หลายๆประเทศก็เริ่มที่จะใช้แบบนี้เป็นคูปองเป็น allowance ที่จะให้เงินสดตรงก็ได้หรือว่าจะเป็นคูปองที่จะใช้สำหรับการซื้อพลังงานก็ยังได้ค่ะนี่ก็เป็นหนึ่งทางเลือกที่หลายๆประเทศใช้กันค่ะ
ค่ะ อืม
ครับ
ซึ่ง
ได้ค่ะ
ถ้าทางเราจะยังไม่มีมาตรการเหล่านี้มาในระยะสั้นเพราะว่า
ค่ะ
ดูรัฐบาลน่าจะโฟกัสกับในเรื่องของ Digital Wallet เป็นหลักค่ะ
ครับ
อืมได้เลยค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะคุณไหมคะที่มา
ครับ
เล่าให้เราฟังให้เห็นถึงภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณหมายครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณไหมศิริกัญญา ตันสกุลนะคะสสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะคะดังนั้นปัญหาชัดทางแก้ยังไม่ชัดนะคะที่ดีคือมีรัฐมนตรีคลัง
อืม
full time และมีรองนายกมากที่สุดเท่าที่เคยมีมีรัฐมนตรีช่วยมากสุดเท่าที่เคยมีแล้วนะคะแต่ว่าที่ต้องดูกันก็คือจะแบ่งงานอย่างไรคุณเผ่าภูมิชัด
อืม ช่วย อืม
Digital Wallet คนอื่นล่ะจะทำหน้าที่ไหนรับผิดชอบส่วนไหนนะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือปัญหาเชิงโครงสร้างที่ต้องแก้ระยะยาวแต่ว่าระยะสั้นก็คือการลดค่าครองชีพประชาชนค่ะ
นะครับคุยคุณหมายจะได้ตัวรายละเอียดนะครับอย่างเช่นกรณีของเรื่องของการที่บริษัทเทคเขาจะเข้ามานะครับนอกเหนือไปจากเรื่องของ
อืมอืม
RE ก็คือพลังงานหมุนเวียนที่เขาต้องการลด
อะฮะ
carbon footprint ของเขาด้วย
เออ
นะครับแล้วก็ Cloud First บ้านเราเองก็หลายอย่างที่ต้องปรับยกตัวอย่างเลย บ้านเราหลายๆข้อมูลไม่ใช่ data readable แปลว่าอะไรครับสมมุติจะทำ
อืม
regulatory guillotine กฎหมายต้องควรจะต้องอยู่ในรูปของ Word
อา
<coughs> สมมุติหาคำว่ารถยนต์สันดาปภายในปุ๊บเจอหมด
อะฮะ
บ้านเราถ่ายเป็น PDF
อืม
มันก็เลยไม่สามารถที่จะรองรับได้คงมีเงื่อนไขค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าเราต้องการรู้รายละเอียดแบบนี้แหละครับว่าเราจะเดินหน้าเพราะว่าทุกอย่างรายละเอียดมีความสำคัญด้วยกันทั้งหมดเลยนะครับฝากกด
ค่ะ อืม
subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่วยเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ